สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้จ้ะกับโมจิลาวาเรนโบว์ milk cream ตรา april's bakery นะจ๊ะมาเดี๋ยวชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่มีสีสีนะจ๊ะนี่ชมพูเหลืองฟ้าม่วงมาเดี๋ยวกินกันแต่ก่อนกินนะจ๊ะมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับในนี้นะครับมีแป้งสาลีไข่ นม ผลิตภัณฑ์จากนม เลซิตินจากถั่วเหลืองและซัฟไฟร์ใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะมาชิมกันเลย ตัวนี้นะครับที่เป็น milk cream นะครับ เฮ้ยส่วนประกอบที่ส่วนครีมของเขาน่าสนใจนะจะมีนมนะครับ 33.27% แล้วก็จะมีนมผง 3.28% แล้วก็ white chocolate 1.53% นะครับก็หมายความว่าเป็น นมนะครับกับนมผงแล้วก็ white chocolate นะครับดังนั้นเนี่ยเฮ้ยถ้าเกิดเราตามส่วนประกอบนะจ๊ะเราก็จะคาดหวังนะครับกับความเป็น เนื้อครีมที่ค่อนข้างจะดีนี่จ้า นี่มาเอาสีม่วงก่อนแล้วกันนะครับ ชิมดิ โอเคนะ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ตอนนี้ ราคา39 บาท ดีง่าย40 บาท ตกชิ้นละบาทนึง10 บาทอ่ะง่าย ซึ่ง ถ้าพูดตรงนะ ถ้าเทียบกับ ของราคา10 บาทนะครับที่อยู่แถวบ้านพี่อันนะ ตัวนี้นะครับ เนื้อแป้ง ก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกัน มีความต่างอย่างเดียวคือ เนื้อ ครีมเขา ค่อนข้างจะให้ดู ดีกว่านะครับ แต่ในเรื่องเกรดของแป้งโมจิเนี่ย ถ้าไปเดินตามงานทั่วไปนะ มันเกรดราคา10 บาทก็ได้ประมาณนี้ก็ไม่ได้ต่างที่ นี่จ้ะ ไส้ครีมล้วนๆเลยซึ่ง ก็ค่อนข้าง ถือว่า ทำได้ดี เพราะว่า ไส้ครีมของเขา ไม่ค่อยหวานมาก ใครที่ไม่ชอบกินหวานมากตัวนี้ได้นะครับ เพราะว่า ถึงแม้ว่า แป้งจะเกรดใกล้เคียงกันกับขายตามตลาด10 บาท แต่เนื้อครีมเขามีความนุ่มกว่า และก็ หวานน้อยกว่า ไปกิน ทั่วไปนะครับ10 บาทอย่างเงี้ย ครีม มันจะไม่ดีเท่านี้ แต่นี่ก็ดีกว่าทั่วไปราคา10 บาทนิดนึงนะ แต่ที่ชอบคือมันไม่หวาน เจ้าอื่นนะครับเล่มครีมเนี้ย หวาน อันนี้จะไม่หวานนะครับ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบหวานก็ถือว่าใช้ได้อยู่แต่ว่า ในเรื่องของแป้งอ่ะ ก็ยังไม่รู้สึกต่างกับเจ้าทั่วไป นะครับราคาในเรท10 บาท แต่ว่าครีมเขาดีกว่านิดนึง แล้วก็ไม่หวานก็ถือว่าทำใช้ได้ดี โอเคครับเดี๋ยวเจอกันรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้ว แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ